สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพ้อกันคือเก่าครับผม มีเอาข้าวหอมสยามมาให้เบิ่งครับ ข้าวจ้าวนาปีต้นเตี้ยที่ให้ผลผลิตสูงครับผม นี่ก็คือข้าวจ้าวครับ ข้าวจ้าวหอมสยามเป็นข้าวนาปี ข้าวไวแสง ที่มีลำต้นที่เตี้ยแข็งแรง ไม่หักล้มง่ายนะครับ กำลังออก ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้วครับผม เพราะว่าเริ่มแก่แล้ว อีกประมาณกลางเดือนพฤศจิกาก็คงได้เก็บเกี่ยวครับผม เป็นข้าวจ้าวที่ให้ผลผลิตสูงครับ เพราะว่าจับละแง่ถี่มากครับ แต่ละฮวง ข้าวหอมสยามครับผม ข้าวจ้าวนาปีต้นเตี้ย โดยการพัฒนาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นครปฐม ร่วมกับ สวทช. ครับ ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ เลยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เพื่อว่ามีผู้สนใจ เพราะว่าข้าวพันธุ์นี้มันเป็นข้าวบ่ล้ม คันผู้ใดได้พันธุ์สูงๆ ไปแสดงว่าเป็นของปลอมนะครับเด้อ อันนี้มันข้าวพันธุ์นี้มันสิบ่สูง ก็สูงแหน่ตามบริเวณที่มันมีน้ำลุ่มแล้วก็อยู่ฮ่มไม้ครับผม ก็บ่ถึงกับว่าจะล้มครับ สูงก็แค่ประมาณเพียงคอเพียงหัวนี่ครับ อย่างที่สูงที่สุดของเขา สำหรับของผมนี่เพียงเอวครับผม ครับ ก็สูงประมาณ 110 ถึง 120 130 แล้วแต่พื้นที่ลุ่มๆ ดอนๆ ของดินครับผม อันนี้เอาเข้าข้างกันแทมาให้เบิ่งครับ เพราะว่ามันแก่ก่อนหมู่ครับผม แถวนี้ เพราะว่ามันได้อากาศดี อากาศโล่ง ได้แสงเพียงพอ มันก็เลยอยากสมบูรณ์กว่าหมู่ครับผม ข้างคันแท ทางในก็ดีคือกันครับ แต่ว่ามันถ่ายบ่ค่อยเห็นชัดครับ ทางใน เพราะว่ามื้อนี้เริ่มสิค่ำสินั่นแล้ว มันก็เลยแสงสว่างบ่เพียงพอครับผม อันนี้ก็เลยเอาอันข้างๆ หม่องสว่างๆ ให้ครับ มีข้อดีหลายกว่าข้อเสียครับผม เพราะว่าเป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูง ต้านทานโรคได้ดีครับ พวกหนอนต่างๆ ก็มีบ้างครับผม มีทั่วไป คือข้าวทั่วไป เฮาก็ต้องป้องกันกำจัดเอา โรคไหม้คอรวงก็บ่มีครับผม บ่ค่อยมีครับ มีนิดหน่อย เป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงครับ เพราะมันบ่ล้ม บ่เฮ็ดให้ความเสียหาย มากกว่ามะลิว่าซั่นครับ ผู้เพิ่นผลิตเพิ่นผสมพันธุ์ออกมาเพิ่นว่ามากกว่าข้าวหอมมะลิ 105 ถึง 2.1 เปอร์เซ็นต์ 2.1 เท่าครับผม บ่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์ นี่ เพราะว่ามันเป็นตาได้อยู่ครับ เพราะว่ามันฮวงจับละแง่ที่ดีครับผม รู้สึกว่าใกล้จะได้ฮอดวันเก็บเกี่ยวแล้วครับ คันถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้นำไปขยายพันธุ์ก็ทักมาครับผม ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ ติดต่อมาเลยครับ